สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ fluke1494 Channel นะครับผม วันนี้นะผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง gear set นะครับ gear set เราจะได้ตอน lv90 นะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะว่ามันเป็นรูปร่างหน้าตายังไงนะครับ นี่ อันนี้ครับคือ gear set ครับ คือเซตเท่าที่ผมรู้นะ gear มันมีอยู่ 4 อันครับ มีแบบนี้ฮะ บวกกายนะ 80 ถ้าใส่ 2 ชิ้นบวก 240 ถ้าใส่ 4 ชิ้นบวก 300 อะไรอย่างงี้ โอเคเนาะ แล้วก็มีบวกกายอีกอันนึงฮะ อันนี้ก็กายแบบสายถึกอะนะ แล้วแต่คนจะเล่นนะ ผมก็ไม่ได้อ่าน detail รายละเอียดอะไรลึกขนาดนั้นนะ แต่ที่ผมจะมาบอกเนี่ยคือตอน lv90 เนี่ยเพื่อนๆจะเริ่มได้เซต gear เข้าใจไหม gear set คืออะไรนี่ครับ มันคล้ายๆ drag ครับ มันจะเป็นสีชมพูนะ มันคล้ายๆ drag เลย แต่มันจะ drop ง่ายกว่า drag มาก drag คือภาษามังกรครับ โอเคเนาะ มันจะ drop ง่ายกว่าภาษามังกรมากครับ คือที่ผมมาพูดให้เพื่อนๆฟังวันนี้เพราะว่าเซตส่วนมากที่คนใช้กันเนี่ยครับ จะเป็นเซตแบบผมครับ จะเป็น6 วูฟแล้วก็สีเหลือง 6 เขียวเนาะ แล้วก็สีเหลืองครับ เพราะว่าเขียวเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ให้เราได้แบบมหาศาลเลย ถ้าเราเป็นกันมันก็จะเป็นบวก strength เนาะ แต่ถ้าเพื่อนเป็นโซแดนหรือ assassin มันก็จะเป็น int แทนนะครับ คือสีเขียวเนี่ยมันจะบวก damage ให้เราได้ดีมาก ถ้าเราใส่ครบ 6 อันนี้คือแบบ damage กระจุยกระจายครับ บอกไว้ก่อน โอเคเนาะ แล้วอีกอันก็เป็น dex ครับ นี่ฮะ สีเหลืองครับ เขาจะใส่กันเป็นสองเซตนี้นะ 6 เขียวสีเหลือง นี่คือเซตที่เขาฮิตกันที่สุดแล้ว เพราะว่ามันทำ damage ได้มหาศาลมาก ทำ damage ได้สุดยอดนะ ที่ผมจะมาบอกเพื่อนๆ เพราะว่าเซตครับ ถ้าเพื่อนๆได้มานะ นี่ ถ้าเพื่อนๆได้มานะ แล้วเซตเนี้ยมันคืออะไร เราก็กดดูใช่ไหม มันเป็นบวกกายใช่ไหม เพื่อนๆก็จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถยัดใส่ตัวได้เลยครับ โดยการกดที่สูตรนะ เนี่ย มันจะเขียนคำว่าสูตรเห็นปะ เพื่อนๆกดได้เลย กดใช้ได้เลย มันก็จะเข้าไปอยู่ในรองเท้าเพื่อนๆเลย ถ้าเป็นรองเท้าแบบผมนะ แต่คือมันสามารถย่อยได้ครับเซตเนี่ย มันย่อยแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ นี่ครับผมกดย่อยนะ ปึ้ง ย่อยเสร็จครับ มันจะเป็นอันนี้ฮะ มันจะได้อันนี้มา 2 อันนะ แล้วก็วิปเปอร์อีก 2 อัน คืออันเนี้ย ถ้าเก็บครบ 8 อันครับ มันจะแลกเซตฟรีได้เซตหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนไหนก็ตาม โอเคเนาะ มันจะแลกฟรีได้เซตหนึ่งเลย ถ้าเก็บครบ 8 อันนะ ที่ผมได้ 6 วูฟเนี่ย ที่ผมได้ 6 วูฟกับสีเหลืองเนี่ย 6 เขียวสีเหลืองนะ เป็นเพราะว่าเวลาผมได้แดงมาหรือน้ำเงินมาอย่างเงี้ย ผมก็เก็บไว้ย่อยครับ คือผมไม่ใช้นะ เพราะว่ามันไม่ตรงสายเนาะ ผมเป็นสาย damage ใช่ไหม ผมก็จะเก็บไว้ เวลาลงดันอะไรอย่างเงี้ย damage มันจบดันได้เร็วกว่าไงโอเคเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบถึกๆอะไรอย่างงี้ก็ใส่แดงใส่น้ำเงินแทนได้ครับเนี่ยเป็นแดงเป็นน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าเรตติ้งมันเพิ่มมาขนาดไหนนะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะว่าถ้าเพื่อนๆมีครบ6อันเนี่ย มันจะบวกเยอะขนาดไหนนะคือถ้ามี4อันก็บวกขึ้นเยอะมากแล้วครับบวกขึ้นแบบเป็นพันคะแนนเลยครับเป็นพันเรตติ้งเลยนะแต่ถ้า6อันนะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะ6อัน ผมกดใช้นะ ปุ้งมาฮะ 3,100 ฮะ คือมันเพิ่มคะแนนให้เยอะมากเว้ยเพื่อนๆ โคตรเยอะเลยคือแนะนำนะว่าให้ใส่แบบ6แล้วก็4นะครับโอเคเนาะ โอเคผมก็แค่มาแนะนำ trick เล็กๆน้อยๆนะสำหรับ gear set นะเพราะว่าตอนเพื่อนๆเลเวล90เนี่ยก็จะได้เซตมานะครับถ้าใครไม่ถูกใจเซตไหนก็ย่อยนะครับไม่แนะนำให้ใช้เนาะ ไม่ใช่ได้กายมาเฮ้ยอยากได้เรตติ้งว่ะกูเอาไปก่อนแล้วกัน อย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาครับแต่ผมแนะนำให้ใช้วูฟนะ6อันนะแล้วก็เหลืองอีก6อัน เอ้ยเหลืองอีก4อันเด โอเคนะ โอเคครับแล้วถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ แล้วเดี๋ยวถ้าผมตอบได้จะกลับมาตอบนะครับผมโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ